แต่ต้องพร้อมรับมือด้วยนะ
วันนี้พี่บอลจะแจกทอง1 บาท มีคนมารับด้วยค่ะวันนี้
อืม จริงไหมฮะ
เขาเป็นลูกค้าหนูแล้วหนูชอบแบบว่าคืนกำไรกลับให้ลูกค้าบาทละ32,000รวมกำเนิดจากห้างเพชรทอง K2N
โอ้โห
แล้วหนูก็แจกลูกค้าทีละบาท
ฮะ
ก็บอกว่าแจกตลอดเนี่ยเชิญลูกค้ามานี่หน่อย เจอพี่บอลเป็นไงบ้างคะวันนี้ตกใจมาตรงกับไลฟ์พี่บอลเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีครับ โอ้
ค่ะชอบดูค่ะชอบดูตลอดค่ะ
เข้ามาเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่เขาเหมือนกลัวพี่เขาเหมือนกลัวเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวครับผมฉีดยาแล้วฮะ
อ๋อเหมือนกลัวอ๋อ
อ่า
เออ
มาจากที่ไหนครับเนี่ยมาจากที่ไหน
เออ
อ๋อสมุทรปราการนี่เองค่ะ
อะ สมุทรปราการ
ใช่
คุณพี่จะเหมือนจะร้องไห้เลย
อ๋อ
คุณพี่
ดีใจไหม
ดีใจค่ะดีใจค่ะดีใจ
คุณอา ขยับรับจากพี่บอลเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก
อ่
ขอบคุณมา
็
า
กค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ทำยังไงถึงได้นะคะ
อ๋อก็
บอกผู้ชมในไลฟ์หน่อยค่ะ
อ๋อก็
ทางนี้ค่ะยืนหน้าไลฟ์เลยค่ะ
สั่งของค่ะก็สั่งสินค้าค่ะแล้วก็พอดีว่าก็ได้จากการที่สั่งสินค้าไปค่ะ อ่า
ได้ฟรีหรือว่าจ่ายตังคะ
ได้ฟรีค่ะตัวนี้ได้ฟรีค่ะไม่มีจ่ายตังค์ทั้งนั้นค่ะไม่มีการเรียกเก็บอะไรทั้งนั้นค่ะ
ถ้าใครให้เรียกเก็บแปลว่ามิจฉาชีพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากมาก
อืม
32,000 บาทรับไปฟรีๆค่ะ
ค่ะ อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
นี่คำยืนยันจริงๆนะฮะ
ให้จริงๆค่ะ
ไม่ใช่หน้าม้านะนี่ผมสามารถผมเอางี้วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนคนดู ให้รู้ว่าเราแจกจริงๆนะแม่ตั๊กแจกจริงๆนะฮะคุณผู้ชมสุดยอด
ใช่ ให้จริงๆแล้วก็